สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ อัปเกรดนะครับ อัปเกรดหน่อยนะครับ ก็คือตัว speed นะครับ control นะครับ ก็คือตัวจ่ายกำลังหรือตัวจ่ายกระแสให้กับ ชุดมอเตอร์ ก็คือชุดไดมอเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ในศัพท์ที่เขาเรียกกันก็จะถ้าเป็นพวกเล่นรถบังคับ หรือว่าโดรนเขาจะเรียกว่า speed motor นะครับ หรือว่า ESC นะครับ นะครับ ซึ่งเดิมๆมันก็อยู่ยากนะครับแล้วก็โม C หน่อย นะโม C หน่อย แล้วก็อาจจะต้องทำกล่องนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยเพื่อกันน้ำนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ผนึกให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการกันน้ำเพราะว่าการที่มันเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ มันจะต้องใช้งานในพื้นที่โล่ง หรือใช้กับหญ้า โดนหญ้าโดนความชื้นโดนอะไรบ้าง แล้วก็ต้องทำระบบกันวงจรพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบาง เคสเนี่ยอย่างเช่นพวกรถบังคับ หรือว่าอะไรเขาก็จะมีการเทเรซินนะครับ หลอม วงจรไว้เลยนะครับ เพื่อกันน้ำแต่ว่าของผมเองก็จะเป็นเรื่องของการระบายความร้อนด้วยอลูมิเนียม ก็ต้องให้ตัวเจ้าตัว MOSFET ที่เอาไว้ไดกระแสนะครับ ให้สัมผัสกับตัวเคสของอลูมิเนียมเพื่อเป็นการระบายความร้อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องยัดเข้าไปแล้วก็ทำการ ผนึกนะครับ แปะให้ติดกับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่อง ที่จะใส่ speed หรือ control มอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เราทำการทดลองเวลาเราได้อุปกรณ์มานะครับ เราก็จะทำการทดลองทุกตัวนะครับ อย่างเช่นคันเร่งเนี่ยเราก็ต้องทดลองเพราะว่า ผมก็เคยเจอนะครับ สั่งมาแบบหน้าตาก็ดีๆ อย่างเงี้ยแหละปกตินะครับ ใช้งานไม่ได้เลยก็มี หรือใช้ไป ครั้งสองครั้งก็มีปัญหาก็มีนะครับเพราะอาจจะต้องทดลอง ทุกชิ้นนะครับ speed เป็นยังไงแล้วก็ ต่อสายยังไงให้หมุนถูกทางนะครับ มันก็ต้องมีการทดลองทั้งหมดมอเตอร์ก็ต้องมาทดลองนะครับ ก็ต้องมาทำแกน นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องทำปลั๊ก แล้วก็มาเช็คสายหมุนถูกทางก็โอเคนะครับ อย่างนี้บอร์ดแปลงสัญญาณนะครับ ให้ใช้ร่วมกับคันเร่งไฟฟ้าได้นะครับพวกนี้ แล้วก็ทำสวิตช์ควบคุมหรือว่า ทำแบบเพื่อทดลองนะครับใช้ปลั๊กมาตรฐานนี้ก็จะทดลองนะส่วนประกอบของเขาก็มีอะไรไม่เยอะนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นมอเตอร์ตัวนี้ที่จริงมอเตอร์ตัวนี้จะสั่งมาเป็นรุ่นที่เป็นลองรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น สักเริ่มต้นเลยก็คือกำลัง อยู่ที่ประมาณสัก 6,000 รอบนะครับ แต่ว่าแรงบิดเขาน้อยเพราะตัวเขาเล็กนะครับ ก็คงไม่ได้ทำรุ่นนี้คงใช้มอเตอร์ตัวที่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าต้องยอมแลกกับรอบที่เหลือประมาณสัก 5,000 นะครับ แต่ว่า 5,000 ก็ได้กำลังดีแรงบิดดี แต่ตัวเนี้ยเอาไปเค้นแล้วจะมีความร้อนหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็ว่าไม่เหมาะนะครับ ก็เอาไว้ทดลองนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำบอร์ดแล้วก็โมบอร์ด นะครับ แล้วก็เอาไปทดลองกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์นะได้มา ตัวใหม่แล้วก็จะไปเจาะใส่กับตัวคันเร่งนะครับ แล้วก็ทำสวิตช์มีไฟด้วยนะผมว่ามันสวยดีนะครับ เปิดปุ๊บมีไฟเป็นปุ่มนูนด้วยนะถ้าเจาะแล้วก็ฝังเข้าไปนะครับเราเปิดคันเร่งหรือสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดสตาร์ทเครื่องนะ กดปุ๊บมันก็จะเป็นปุ่มลอยนะยกขึ้น นะครับกดปุ๊บก็จะมีไฟนะสวยดีนะครับปิดเปิดนะครับ ก็เปิดปุ๊บก็พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็เร่งได้เลยนะครับเร่งได้เลย ตัวนี้ อยู่ที่ประมาณใช้แบต 18 โวลต์หรือแบต 20 โวลต์เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 6,400 รอบนะครับตัวนี้นะ 6,300 ถึง 6,400 นะครับตัวนี้ ก็เร่งปกตินะ นะครับ เสียงแค่นี้ก็คืออยู่ที่ 6,200 ถึง 6,400 นะครับขึ้นอยู่กับแรงดันของแบตเตอรี่นะครับเนี่ย แล้วก็เปิดเครื่องปุ๊บเราก็เร่งได้เลยนะครับเร่งน้อยเร่งมากนะครับ เร่งสุดเนี่ยนะครับ ยกคันเร่งเร่ง เร่งช้าๆบางกรณีเราต้องการเล็มหญ้าเบาๆเราก็เร่งช้าๆนะครับเร่งมากขึ้น เร่งมากขึ้น เร่งมากขึ้น หรือว่ายกเร่งยกเร่งก็ไวนะ ไวอยู่นะครับตอบสนองมือพอสมควร เร่ง เร่งเบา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 แรงบิดเยอะนะ ตัวแค่นี้แรงบิดเยอะนะ เนี่ยกระชากเลยแหละนะครับ เนี่ยกระชากเลยครับ จริงๆอ่ะตัวแค่นี้แกนเขาใหญ่นะ8 มิลเลยนะ ซึ่งถ้ามองดีๆแล้วนะครับตัวแม่เหล็กเนี่ยเขายาวอย่างนี้เลยนะครับแม่เหล็กนีโอไดเนียมนะยาวอย่างนี้เลยแล้วก็ขดลวดก็เต็มๆนะ มันมอเตอร์พวกนี้เป็นมอเตอร์ที่เล็กก็จริงนะครับแต่ว่า ให้กำลังและแรงบิดได้รอบที่ดีนะครับส่วนการเลือกรอบก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะเอารอบแบบไหน นะขึ้นอยู่กับโวลต์ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการพันขดลวดก็คือสเปคของมอเตอร์ด้วยว่า กี่โวลต์กี่รอบนะครับเนี่ยพวกนี้ แต่โดยทั่วไปแล้วนะถ้าตัวเล็กๆนะโวลต์รอบเขาก็จะสูง แต่มันก็ต้องแลกกับแรงบิดที่มันหายไปนะครับ เพราะผมก็จะเลือกใช้ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ให้รอบที่เหมาะสมที่สุดและก็ได้แรงบิดที่ดีด้วยนะครับซึ่งเหมาะสมกับโวลต์ด้วยถ้าอย่างเงี้ยนะครับเอาไปใช้งานผมก็เลยว่าตัวนี้เล็กไปนิดนึงนะครับนิดนึงนะ แต่ก็ต้องคงได้ใช้มอเตอร์ตัวใหญ่เลื่อนไปตั้งแต่ต้นเริ่มต้นนะครับซึ่งเป็น brushless ทั้งหมดนะครับส่วนตัวแปลงฐานก็คงไม่ได้ใช้ เพราะก็ค่อนข้างมีปัญหานะครับตัว มอเตอร์แปลงถ่านก็มีคนโทรมาหลายคนว่าทั้งในทุ่นเสียทุ่นพังถ่านหมด ขดลวดไหมอันนี้ก็จะเจอปัญหาพวกนี้พอสมควรนะครับส่วนวัดเลทเองก็ หลักๆก็จะเป็นแม่เหล็กถาวรนิโอไดเนียมนะครับแล้วก็ชุดขดลวดที่จะ ใช้ชุดไดในการขับ แล้วพวกนี้นะครับ มันก็จะมีความคงทนซึ่งมันไม่มีถ่านไม่มีการสัมผัสระหว่าง ชุดแปลงถ่านกับชุดทุ่นนะครับ ไม่มีการสัมผัสเลยก็จะเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กในการผลัก ให้เกิดการหมุนนะครับเมื่อเราจ่ายไฟหรือจ่ายกระแสเข้าไปทำให้เกิดการผลักก็เกิดการหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่จะมีปัญหาส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกแบริ่งแต่ว่าเท่าที่ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหานะครับแบริ่งเขาก็จะเป็นแบริ่งที่ทนรอบสูงสามารถกระแทกเป็นอะไรไหม กระแทกตัวแรกที่ต้องเจอก็คือเกียร์นะครับ ชุดเกียร์จะมีปัญหาก่อนนะในการกระแทก นะครับ ส่วนลักษณะอย่างเงี้ยก็คือตัวเขาจะหมุนคือเราต้องหน้าแปลนตรงนี้จะล็อกนะครับส่วนตัวหมุนก็คือตัว body เพราะการหมุนของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการระบายความร้อนไปด้วยนะครับ เนี่ยเพราะเขาใช้ body เป็นตัวหมุน และ body เขาเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับเพราะถ้าเขาเกิดความร้อนเนี่ย เวลาเราหมุนมันก็จะเกิดการระบายได้เพราะฉะนั้น ในบริเวณโดยรอบเราต้องมีการ flow ลมหรือเอาลมออกจาก ระบบไม่ใช่ว่ามีการครอบกันความชื้นกันฝุ่นอย่างดีแต่ไม่มีช่องระบายลมก็มีปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ กำลังปรับปรุงเรื่อง ระบายความร้อนด้วยลมนะก็เพิ่มใบพัดเพิ่มอะไรให้เขาได้ดูดอากาศออกจากตัวเขาแล้วก็ทำ ครอบให้เกิดการระบายความร้อนที่ดีนะครับอย่างเงี้ยก็คือให้ดูดอากาศผ่านมอเตอร์ ให้ได้เร็วช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับรอบของมอเตอร์ไปเลยก็จะดีที่สุดนะครับโดยที่ไม่ต้องไปติดพัดลมแยกนะครับวันเราเร่งเยอะก็ใช้พัดลมมันก็จะดูดแรงเยอะ ก็ระบายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับเราเร่งน้อยก็เกิดความร้อนน้อยระบายความร้อนได้น้อยตามความเร็วรอบของมอเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ เร่งเร่งเร่งเบาเร่งเบานะครับดับเครื่อง นี่ครับโอเค ไฟดับ แล้วก็สักพักจะมีเสียงเสียงที่มอเตอร์ครับเราก็ถอดแบตเตอรี่เก็บเลิกใช้งาน นะครับนี้ปึ๊บ นะครับ ถ้าอยู่ใน body เครื่องตัดหญ้านะครับอยู่ในโครงหรืออะไรเราก็นำแบตเตอรี่เสียบนะครับ ปั๊บ ก็จะมีเสียงนะครับ เสียงอย่างนี้คือเสียงที่เรายินก็คือเครื่องยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเรากดเปิดทำงานปุ๊บไฟขึ้น อันนี้พร้อมใช้งานนะครับเร่งต้องจับด้วยครับ นี่ 6,000 กว่านะเร่งสุดนะครับ ก็บอร์ดนี้ก็รับได้อยู่ที่ 24 โวลต์นะครับ แต่ 18 ก็ใช้ได้นะครับ พวกนี้ ไม่ได้ control ถึงขั้นว่าแบตต่ำแล้วไม่ให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าแบตแรงดันต่ำแต่ยังสามารถจ่ายกระแสไฟได้ ก็ยังมีแรงบิดอยู่ แต่รอบเขาจะต่ำลงนะครับ ถ้าแบต 24 ก็รอบก็จะสูงขึ้นเป็นประมาณสัก 7,800 7,800 นะครับ 7,800 ตัวรอบเดี๋ยวนี้นะ ซึ่งถ้าเกิน 6,000 ขึ้นไปในการตัดหญ้านี่เหมาะแน่นอนนะครับ เหมาะสมแน่นอน แต่ถ้าต่ำกว่า 5,000 หรือ 4,000 หรือ 3,000 เนี่ย รอบเขาจะต่ำไปนิดนึง ต่อให้มีแรงบิดแต่รอบในการเหวี่ยงตัด มันน้อย มันก็ทำให้รู้สึกว่าเราได้งานช้านะครับ แต่ถ้ารอบสูงในการเหวี่ยงตัดเร็วๆ เราก็จะได้งานเร็ว งานก็เสร็จเร็ว นะครับ แล้วยิ่งเป็นไฟฟ้าด้วยก็จะมีปัญหาน้อยมากในเรื่องของการ ควบคุมการสตาร์ท การดับ หรือแม้กระทั่งการ เลือกว่า 2 ทีก็ต้องใช้ 2 ทีไม่ ก็คือไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วประหยัดมาก นะครับ ประหยัดมากจากแบตก้อนนี้นะครับ แบตก้อนนึงเนี่ย อันนี้เป็นเซลล์ผมเองก็ใช้งานได้เป็นชั่วโมงนะครับ เกือบๆนะ ถ้าอย่างเงี้ย 15 เซลล์นะ อนุกรมขนาด 3 อนุกรม 5 นะครับ แล้วแบต แอมเต็มด้วยก็ใช้ได้นานนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์อัปเกรดก็คือเลือกตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาว่าจะใช้กับ เวอร์ชั่นที่เป็นรุ่นแรกกับรุ่นกลางนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยก็คือเป็นตัว Speed Motor รุ่นนี้นะครับ รุ่น 125 แอมป์นะ แล้วผมก็มาโม C อีกเพื่อให้เขาเก็บประจุเวลาเรากระชาก แล้วให้จ่ายกระแสมาให้ MOSFET ได้ทันการใช้งานในช่วงกระชากหรือช่วงสตาร์ทอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อใช้ C ที่มีความจุมากๆนะครับ ตัวนี้ของเดิมเขาอยู่ที่ 570 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่มเป็น 1,000 ไมโครฟารัดเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็ทำให้มีช่วยในการพยุงกระแสนะ ช่วยในการกระชากได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อมี C ในการเก็บประจุ ก็จะทำให้ โมเพื่อให้ใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้ 125 แอมป์นะ ก็จะอยู่ในตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวรอง ไอตัวกลางนะครับ ส่วนอาจจะแพ็คใส่เงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งแบต 18 และ 24 นะครับ ก็จะต่างกันที่แบตเตอรี่ละแบต 24 ผมก็จะทำหน้าตาแบบนี้แหละ แต่ว่าข้างในเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถใช้เครื่องชาร์จทั่วไปได้ แต่รุ่นเริ่มต้นจะเป็นแบตตัวนี้แหละครับ ที่เป็น 18 โวลต์นะครับ ใช้กับ แบตสว่านแบตพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ 18 โวลต์ แบตพวก Makita แบตอะไร แต่ว่าต้องเป็น Makita นะครับ คือเป็นทำไมต้องเป็น Makita ก็คือ ตัวขาของเขามีความต่างกันระหว่างแบตของแต่ละรุ่นนะครับ แต่ว่าผมส่วนใหญ่ผมจะสั่งเคสแบบ Makita มาเพราะว่าผมมีแบต Makita อยู่ หรือคนที่มีแบตแบบอื่นอยู่ก็เลือกใช้หัวแปลง ซึ่งมันมีหัวแปลงขายนะครับ จะแปลงจาก Makita เป็นนั่นเป็นนี่หรือจะแปลงจากรุ่นไหนก็มีหัวแปลงขายนะครับ หัวแปลงส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก100กว่าบาทถึง200นะครับ คือแปลงจากแบตของรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ได้อะไรเงี้ยครับประมาณอย่างนี้เนาะเป็นคอนเซ็ปต์ที่จะทำขึ้นก็คงมีรุ่นอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรุ่นเริ่มต้น 18 โวลต์ รุ่น 24 โวลต์ที่แรงขึ้น 18 โวลต์อยู่ประมาณ 6,000 กว่ารอบนะครับ 24 โวลต์อยู่ที่ 7,000 กว่ารอบ แล้วก็ 36 โวลต์อยู่ที่ประมาณสัก 8,000 รอบ นะครับที่เล็งๆไว้แต่ 8,000 รอบนี่ให้แรงบิดที่มากขึ้น นะครับ ด้วย speed ที่เป็นตัว High Volt นะครับ คือเราเลือกใช้มอเตอร์ที่มีแรงบิดมากแต่รอบมันจะต่ำเหมือนที่ผมแจ้งไปตอนแรกว่ามอเตอร์ที่รอบสูงแรงบิดเขาก็จะลดลง แต่มอเตอร์ที่ตัวใหญ่มีแม่เหล็กหนาแม่เหล็กใหญ่ขดลวดใหญ่ก็จะส่งแรงบิดได้ดี แต่รอบเขาจะต่ำ นะครับพอรอบเขาต่ำเราก็ต้องเอาโวลต์หรือแรงดันไฟของแบตเตอรี่มาชดเชยรอบ แต่เขาก็ได้ทั้งรอบได้ทั้งแรงบิด และก็ได้ทั้ง กำลังที่จะใช้ในการตัดหญ้านะครับ ก็เลยต้องมีทั้งหมด 3 รุ่นก็คือรุ่น 18 โวลต์รุ่น 24 โวลต์แล้วก็รุ่น 30 โวลต์กำลังรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางเนี่ยจะมีสเปคมอเตอร์และ speed อันเดียวกัน นะแต่ต่างกันที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของตัวเริ่มต้นก็จะเป็น 18 โวลต์จะได้รอบที่ 6,000 แต่แรงบิดเขาก็มีนะ แต่ว่าถ้าอยากได้งานที่เร็วขึ้นก็มาเลือกเป็นรุ่น 24 นะครับในมอเตอร์ตัวนี้ก็รับได้ speed ตัวนี้ก็รับได้ สูงสุดคือ 24 นะครับ พอเป็น 36 นี่ speed ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ละ เพราะว่าเขารับโวลต์ไม่ได้ พอโวลต์เกินเขาก็จะไม่ทำงานหรือมีการเสียหายของอุปกรณ์และวงจรนะครับอันตัวนี้เป็นข้อควรระวังพอสมควรนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะที่ใช้ ส่วนรุ่น 36 ก็จะเป็นบอร์ดตัว High Volt แล้วก็แพง นะครับ แล้วก็จะเลือกใช้กับมอเตอร์ตัวใหญ่ที่แรงบิดเยอะแต่รอบเขาก็ยังคงได้อยู่ที่ประมาณสัก 7-8,000 รอบ เหมือนกับตัว 24 โวลต์นะครับ ก็จะได้ทั้งแรงบิดได้ทั้งกำลังและก็ได้ทั้งรอบ แต่ว่ามูลค่าตัวเขาก็สูงขึ้นนะครับ เพราะว่างานบางงานเราต้องการใช้แรงบิดเยอะนะครับ โอเค ก็มาแนะนำประมาณนี้สำหรับงานที่ทำและทดลองไปในช่วงนี้ ที่เหลือผมก็คงต้องผลิต ออกมาแล้วก็มาทดสอบให้ดูว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเป็นยังไง แล้วก็ใครที่สนใจรุ่นไหนก็คงต้องได้ ทักถามอีกทีหนึ่งนะครับว่าประมาณไหน แล้วผมจะค่อยทยอยลงคลิปไปเลยว่าเสร็จไปแล้วรุ่นไหนแล้วทดลองไปแล้วหรือยังไงนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงยาว นะครับ อาจจะพูดได้ตรงประเด็นหรือไม่ตรงประเด็นบ้างก็ลอง ติชม หรือว่าลองตัดสินใจดูหรือเข้ามาสอบถามพูดคุยผมยังสามารถทำได้นะครับ ตอนนี้แต่ว่า